มาพี่มาร์คเป็นคนเกาหลีใช่ไหม
ใช่
พี่มาร์คเป็นคนเกาหลี
มีพักกิมจองมีมาร์คต้วนมีแจ็คสันหวัง
มี7 คนมีใครบ้างครับ ไต้หวัน
แบมแบม
ที่นี่ FC ปลอมแหละ เป็นคนไต้หวันโอเคขอบคุณครับ
กิม
จินยอง JB พี่มาร์คเป็นคนไต้หวัน
ยองแจด้วย
แจบอมยองแจ อ๋อเป็นอเมริกาบอก ถูกมากนะอย่างที่บอกกดเลย155 บาทได้ พี่มาร์คไปอยู่ด้วยพี่ครับ เอาไว้กิน ทุกคนผ่านไปแค่5 นาทีเราขายไปแล้ว100 กล่องราคาเนี้ยกดได้เลย
เท่าไหร่นะ
100 กล่อง ถูกมาก ไม่เพลงเมื่อกี้เคยได้ยิน
มันมีอันหนึ่งที่เราเต้น
ทุกคน155 บาทจริงกดจ่ายเงินได้เลยจ่ายเงินได้เลยอย่างที่บอกว่าราคาวันนี้วันเดียวนะครับ155 บาทจะไปหาราคาแบบนี้ที่ไหน
นี่
เขากำลังจะเต้นเป็นแล้ว
นี่นี่นี่
จริงๆพอมาดูจอก็เหมือนกายภาพไม่รู้ทำไม มันเต้นแล้วมันไม่เหมือนเต้นอะไม่รู้
นี่
2 กล่อง263ถูกไหมครับ
พี่พีทไม่ใช่แล้วค่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหมือนกัน นี่
ชงดื่มไม่อร่อยต้องกรอกปากครับมันไม่ได้แบบมันปริมาณมันไม่ได้เยอะแบบที่เอาไปชงดื่ม
เปิดเพลงคอด้วยค่ะ
1 ซอง2 กรัมนะครับ <laughs> จ่ายตังค์ได้เลย
ต่อไปเหตุการณ์จะเป็นฟอนเซเว่น
ได้ไหม
ไม่ได้ คนมีโรคจำจนทานได้ไหม
เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยทุกคนรู้อยู่แล้วตอนนี้ว่ามันคืออะไรและ155 บาทไม่สามารถหาที่ไหนได้หาได้เฉพาะที่นี่เกาหลีจริงๆไวต้า500เนาะ แล้วก็พี่มา
น้องเสือไงจำได้ไหมมันเป็นน้องเสือ
ใช่ คือฟอร์มที่ฮิตมากที่เกาหลีคือฟอร์มกดแก้ว
สุดท้าย last
อันนี้สุดท้ายนะครับใครจะกด
แล้ว last
ตะกร้า19ใช่ไหม
แล้วก็19สุดท้ายแล้วจะแว่นพี่พีชจะพับได้ใช้ดีน้ำหนักเบาถูกต้องไม่มีผิดพลาดของหนูเหลืออีก8อันสุดท้ายหมดแล้วนะ
มากดได้เลยครับ กดได้เลยเราจะให้เวลาในการ กดอันนี้อีกแป๊บหนึ่งนะแล้วเราจะไปอย่างอื่นครับ
มีกี่ซองคะ
มีทั้งหมด
ตะกร้าไหนตะกร้าอะไร
30ตะกร้าอะไรหาย
ไหน
น้ำด่างถูกมากใช่กดได้เลยครับ ได้หรือ
เนี่ยตัวนี้ก็มันในของเลยไปหมด ใช่
บ้าจริง